สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติ แล้วก็สิ่งลี้ลับนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อเรียกว่าไงดี ชิ้นส่วนที่เก็บมาแล้วกันค่ะ มาเล่าให้ฟังกัน
ครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องของคุณเอกเนาะที่ไปเจอประสบการณ์แปลกๆ ตอนไปทำบุญกับครอบครัว
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะสิบกว่าปีได้ ตอนนั้นคุณเอกยังเด็กอยู่เลยประมาณป สี่ ป ห้า
ครับ ครอบครัวคุณเอกนี้เป็นคนจีนใช่ไหมครับ
เชื้อสายจีนค่ะ ทีนี้ช่วงเทศกาลกินเจเขาก็จะเอ่อตระเวนไหว้เจ้ากัน
อ๋อ ครับครับ เป็นปกติเลยเช่ารถตู้ไปตามศาลเจ้าต่าง
ใช่ค่ะ ทริปแบบเช้าไปเย็นก็กลับกรุงเทพปริมณฑลอะไรแบบนี้
ๆ ครับผม
แล้ววันนั้นเนี่ยหลังจากไหว้เจ้าเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆเขาก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะแวะวัดนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วกันก่อนกลับบ้าน
ครับ วัดนี้ไม่ได้บอกชื่อนะ แต่บรรยากาศคือกว้างๆ ต้นไม้เยอะ
ใช่ค่ะ พื้นนี่ใบไม้เต็มไปหมดเลย แล้วผู้ใหญ่เขาก็แยกย้ายกันเดินชมวัดไป
ๆ แล้วคุณเอกล่ะครับ ตอนนั้นเด็กสุดเลยนี่
ก็เดินตามคุณแม่ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะก็
อืม
ซนตามประสา
ครับผม
เขาก็ไปเจอหินก้อนหนึ่งตกอยู่บนพื้น รู้สึกว่า เออชอบจับแล้วมันเย็นๆดี
<laughs> ลักษณะพิเศษมันคือเย็นเย็นมือ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยหยิบขึ้นมาโยนเล่นวิ่งเก็บไปมาอยู่พักหนึ่งเลย
แล้วไงต่อครับ
ก่อนจะขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ตอนนั้นก็เย็นแล้วสี่ห้าโมงเย็นได้
ครับ
คุณเอกก็ตัดสินใจเอ่อแอบเก็บหินก้อนนั้นใส่กระเป๋ากางเกงกลับบ้านเลย
อ้าว แอบเก็บซะด้วยไม่บอกใครเลย
ไม่บอกใครเลยค่ะ เพราะชอบอยากเอากลับมาเล่นที่บ้าน
ครับ แล้วทีนี้เหตุการณ์แปลกๆ มันก็เริ่มจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอขึ้นรถตู้กลับกัน คุณเอกก็นั่งแถวหลังสุดเลย
ครับ
รถก็ขับออกจากเขตจังหวัดนั้นกำลังจะเข้าอีกจังหวัดหนึ่ง
อืม
อยู่ๆรถตู้ก็ดับไปเฉยๆเลยค่ะ ดับกลางทาง
เฮ้ย จริงดิ
โชคดีว่าตอนนั้นขับอยู่เลนซ้ายสุดเลยจอดข้างทางได้
ครับ แล้วคนขับว่าไงครับ
คนขับก็ลงไปดูนะ แต่ก็หาสาเหตุไม่เจอ ลองสตาร์ทใหม่ก็ไม่ติด
อ้าว
ลองอยู่สองสามครั้ง ในที่สุดก็ติดแล้วก็เดินทางกันต่อได้
นึกว่าจะจบแค่นั้น
ยังค่ะ ขับต่อไปได้อีกเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้งคะ
ครับ
ดับอีกแล้วแบบเดิมเลย
โห อาการเดิมเป๊ะ
คนขับก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ บอกว่ารถเพิ่งเช็คมาไม่น่ามีปัญหาอะไรเลย
ครับ
ก็ลองสตาร์ทใหม่ หลายครั้งหน่อยคราวนี้ก็จะติด
แล้วก็เป็นอย่างนี้ซ้ำๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบนี้ซ้ำๆอีก รวมๆแล้วประมาณห้าครั้งได้
ห้าครั้งเลยเหรอ ไม่ปกติแล้วนะนั่น
ครั้งสุดท้ายนี่คือเกือบจะเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ ก่อนจะขึ้นทางด่วนพอดี
โอ้โห คนในรถนี่เริ่มใจไม่ดีแล้วสิครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนเริ่มแบบ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ คนขับก็ยืนยันว่ารถปกติ
ครับผม
แล้วผู้ใหญ่ในรถส่วนใหญ่เขาก็จะค่อนข้างเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไงคะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
อ่าใช่ครับ ก็ต้องเริ่มคิดละ
เขาก็เริ่มซุบซิบกันแล้วว่า เอ๊ะ มีใครไปทำอะไรผิดแปลกมาหรือเปล่า หรือว่าไปหยิบจับอะไรของวัดติดมือมาไหม
แล้วสายตาก็ต้องมองมาที่เด็กคนเดียวในรถ
ล้วงหินก้อนนั้นออกมาจากกระเป๋าให้ดู บอกว่าเนี่ยหยิบมาเพราะชอบมันเย็นๆดี อยากเอากลับมาเล่น
แล้วลักษณะหินก้อนนั้นจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ นอกจากเย็น
คือตอนนั้นคุณเอกยังเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ แต่พอมารำลึกทีหลังเขาบอกว่าลักษณะมันคล้ายๆกับเอ่อชิ้นส่วนพระพุทธรูปนะคะ
ๆ อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนตรงส่วนหัวเข่าที่มันแตกหักออกมา มีรอยพับ มีส่วนมนๆคล้ายๆหัวเข่าตอนนั่งขัดสมาธิ เป็นเนื้อหินสีน้ำตาลเข้มๆ ไม่ใช่แบบที่ลงรักปิดทองนะคะ
โอ้โห ชัดเลย ไม่ใช่หินธรรมดาแล้วล่ะครับแบบนี้
ใช่ค่ะ พอทุกคนเห็นเท่านั้นแหละโดนตำหนิกันใหญ่เลย
ก็สมควรอยู่หรอกครับ ของวัดนี่เขาห้ามกัน
คุณแม่คุณเอกนี่รีบเลยค่ะ พนมมือไหว้เลย อธิษฐานขอขมาต่อสิ่งที่อาจจะติดตามมากับก้อนหิน
ครับผมทำวิธีบนรถเลยย้อนกลับไปคืนไม่ได้แล้วมันไกล แล้วรถก็ติดด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องที่เอ่อน่าทึ่งก็ตามมา
ยังไงครับ
พอคุณแม่อธิษฐานเสร็จปุ๊บ คนขับลองสตาร์ทรถอีกที
ครับ
ติดเลยค่ะ สตาร์ทติดทันที
เฮ้ย จริงเหรอ
แล้วหลังจากนั้นรถก็วิ่งได้ปกติเลยนะคะ ยาวจนถึงบ้านเลย ไม่มีดับอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โหขนลุกนะเนี่ย เหมือนคำขอขมาได้ผลเลย
มันก็ดูเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอนที่ถึงบ้านแล้วจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายรถตู้เรียบร้อย คนขับรถตู้อะค่ะเขาเดินมาบอกกับผู้ใหญ่ที่บ้าน
บอกว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าตอนที่รถดับครั้งสุดท้ายก่อนที่คุณแม่จะอธิษฐานแล้วรถติดเนี่ยเขามองกระจกมองหลัง
ครับ
แล้วเหมือนเห็นเอ่อเหมือนมีผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณ ปรากฏอยู่แถวแถวที่นั่งของคุณเอกกับคุณแม่
โห เห็นเป็นตัวตนเลยเหรอ
เขาว่างั้นนะคะ แต่ตอนนั้นเขาไม่กล้าพูด เพราะก็กลัวเหมือนกัน
โห เรื่องมันดูมีน้ำหนักขึ้นมาเลยนะเนี่ย
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอกลับถึงบ้าน ทุกคนก็เหนื่อยอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวนอนกัน ตอนนั้นก็ดึกแล้วสี่ห้าทุ่มได้
ครับ
ขณะที่คุณแม่กำลังคุยคุยอบรมน้องเอกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
ไฟทั้งบ้านดับพรึบลงเลย
อ้าว มาต่อที่บ้านอีก
ใช่ค่ะ ก็ไปดูกัน ปรากฏว่าฟิวส์ขาดเป็นฟิวส์แบบเก่าที่เป็นเส้นตะกั่วนะคะ
อ๋อ ครับครับ เปลี่ยนฟิวส์ก็หาย
เปลี่ยนใหม่ไฟก็ติดปกติก็เหมือนไม่มีอะไร
แต่มันต้องมีแต่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ คุณเอกก็ไปอาบน้ำก่อน ตอนอาบก็ไม่มีอะไรนะคะ ปกติดี
ครับ
พอคุณเอกอาบน้ำเสร็จปุ๊บไฟดับอีกแล้ว
อ้าว อีกแล้วเหรอ
คราวนี้ไปดูฟิวส์ไม่ขาด ลองสับคัทเอาท์ใหม่ไฟก็ยังไม่ติด
เอ๊ะ ยังไง
พยายามแก้ไขกันอยู่พักหนึ่งเลยค่ะ อยู่ๆไฟมันก็ติดพรึบขึ้นมาเอง
ติดเองเฉยเลยไม่ได้ทำอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็ดับดับติดติดแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สาม
โอ้โห หลายรอบเกิน
เกิดตอนที่คุณแม่กำลังอาบน้ำอยู่ ไฟก็ดับพรึบลงไปอีก
ตอนคุณแม่อาบน้ำพอดีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วตอนที่ไฟดับมืดๆอยู่นั่นแหละค่ะ คุณแม่ได้ยินเสียงผู้หญิง
เสียงอะไรครับ
เป็นเสียงผู้หญิงไม่แน่ใจว่าแก่หรือสาวนะคะ พูดว่าเอาของกูคืนมา
เฮ้ย
เอาของกูไปคืนด้วย ไปหยิบมาทำไมอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ชัดเจนเลยทวงของเลยทีนี้
คุณแม่นี่กลัวมาก รีบอาบน้ำแต่งตัวให้เสร็จเลยค่ะ แล้วก็รีบเรียกคุณเอกบอกให้เอาไฟฉายกับหินก้อนนั้นขึ้นไปบนดาดฟ้า
ดาดฟ้ามีอะไรครับ
ที่บ้านมีหิ้งพระค่ะ ตั้งพระพุทธชินราชที่ครอบครัวนับถือไว้อยู่ชั้นบนสุดเป็นดาดฟ้าชั้นสี่
อ๋อครับครับ
คุณแม่ก็เอาหินไปวางไว้หน้าองค์พระ ให้คุณเอกจุดธูปสามดอก แล้วท่านก็พนมมืออธิษฐานอีกครั้ง
ขอเข้ามาอีกรอบ
ใช่ค่ะ ขอให้พระพุทธชินราชคุ้มครองบ้าน คุ้มครองคนในบ้าน แล้วก็กล่าวฝากไปถึงสิ่งที่อาจจะมากับก้อนหินนะคะ ขออภัยในสิ่งที่เด็กทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็สัญญาย้ำอีกครั้งว่าจะนำไปคืนที่เดิมให้ได้เมื่อมีโอกาส
ครับผม แล้วคราวนี้เป็นไงครับ
ทันทีที่อธิษฐานจบแล้วปักธูปเลยนะคะ
ครับ
ไฟฟ้าในบ้านก็ติดสว่างพรึบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
โห เหมือนตอบรับเลยนะนั่น ชัดเจนมาก
หลังจากนั้นไฟก็ไม่ดับอีกเลยนะคะ คืนนั้น
แต่เรื่องยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังค่ะ คืนนั้นพอนอนกันไปกลางดึก คุณเอกฝัน
ฝันว่าอะไรครับ
ฝันเห็นผู้ชายกับผู้หญิง แต่งชุดไทยโบราณ คล้ายๆนักรบ ยืนอยู่ในบริเวณวัดนั้นเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ชี้หน้าคุณเอกพูดว่า มึงเอาของกูมาทำไม เอาของกูไปคืนด้วย ไม่งั้นจะเจอดี
โห มาในฝันเลยทีนี้น่ากลัวนะเนี่ย
คุณเอกนี่สะดุ้งตื่นตอนเช้าเลยค่ะ กลัวมาก
แล้วคนอื่นล่ะครับ ฝันไหม
ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น คุณเอกได้ยินคุณแม่กับคุณป้าคุยกันพอดีเลยค่ะ
ครับ
พวกท่านก็ฝันเหมือนกัน ฝันเห็นชายหญิงชุดโบราณมาทวงของ ลักษณะเดียวกันเป๊ะเลยเมื่อคืนนี้
อะไรจะขนาดนั้นสามคนฝันเหมือนกันเป๊ะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันน่าแปลกมากจริงๆ
อันนี้ถ้ามองแบบเอ่อจิตวิทยาหน่อยๆ อาจจะเป็นเพราะความกังวลความเครียดเรื่องเดียวกันหรือเปล่าครับ เลยฝันคล้ายๆกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่สำหรับครอบครัวตอนนั้นคือเขาเชื่อแล้วว่าโดนทวงจริงๆ
ครับ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อเหรอครับ จะไปคืนได้ยังไง
จังหวะมันพอดีเหลือเชื่อเลยค่ะ ขณะที่คุณเอก คุณแม่คุณป้ากำลังนั่งคุยเรื่องฝันที่เหมือนกันอยู่นั่นแหละ
ครับ
โทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นมา
ใครโทรมาครับ
เพื่อนของคุณป้าค่ะ โทรมาชวนไปเที่ยวต่างจังหวัดฟรี
เที่ยวฟรี
ใช่ค่ะ อีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า เป็นทริปที่แบบนักการเมืองท้องถิ่นเขาจัดให้คนในชุมชนไปเที่ยวกัน
อ๋อ ครับครับ
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง
พอคุณป้าถามโปรแกรมเดินทางว่าไปไหนบ้าง ปรากฏว่า
ว่า
สถานที่สุดท้ายที่จะแวะก่อนกลับกรุงเทพคือ วัดนั้นพอดีเป๊ะเลยค่ะ วัดที่คุณเอกไปเก็บหินมา
โห อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเหมือนจัดฉากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทุกคนนี่มองหน้ากันเลย แบบว่านี่คือโอกาสแล้ว ต้องรีบเอาไปคืน
ค่ะ ชัดเจนเลยว่าต้องไป พอถึงวันเดินทาง คุณเอกไม่ได้ไปด้วยนะคะ มีแต่คุณแม่กับคุณป้าไป
ครับ
ตอนเช้ามืดก่อนออกเดินทาง คุณแม่กับป้าก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าอีกครั้ง จุดธูปบอกกล่าวพระพุทธชินราช ขอพรให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็บอกท่านว่าจะนำของไปคืนแล้วนะ ตามสัญญา
ครับผม
แล้วขณะที่กำลังจะหยิบหินที่ห่อเตรียมไว้แล้วนะคะ
ครับ
ไฟในบ้านก็ดับวูบไปประมาณ สิบ วินาที แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่เอง
โห เหมือนเป็นสัญญาณรับรู้หรือว่าย้ำเตือนครั้งสุดท้ายเลยนะ
เหมือนเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วพอเดินทางไปถึงวัดนะคะ คุณม่ากับคุณป้าก็ตั้งใจจะเอาหินไปวางคืนไว้ใต้ต้นไม้สักต้นหนึ่ง
ครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่จำได้ง่าย
แต่เหมือนมีอะไรดลใจค่ะ ให้เดินเข้าไปในบริเวณที่มันค่อนข้างรกๆหน่อย มีเศษใบไม้ใบหญ้าทับถมกันเยอะๆ คล้ายๆกองขยะหรือที่เขาเอาของมาทิ้งกัน
ๆ อ้าว แล้วไปวางตรงนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอวางหินลงไปเท่านั้นแหละ พวกท่านก็สังเกตเห็น
เห็นอะไรครับ
เห็นเศษชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่มันแตกหักคล้าย ๆ เป็นชิ้นส่วนพระพุทธรูปเหมือนกันเลยค่ะ มีทั้งเศียร แขน ขากระจัดกระจายอยู่แถว ๆ นั้น
อ๋อ แสดงว่ามีคนเอามาทิ้งหรือมารวมไว้ตรงนั้นอยู่แล้ว
น่าจะใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ เห็นเศียรพระที่แตกหักอันหนึ่ง มีสีแล้วก็เนื้อหินแบบเดียวกับก้อนที่คุณเอกเก็บมาเป๊ะเลย
ชัดเจนเลยครับว่าหินก้อนนั้นคือชิ้นส่วนพระพุทธรูปจริง ๆ แล้วก็ถูกนำมาคืนที่ที่ควรจะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการยืนยันว่ามาคืนถูกที่แล้วจริง ๆ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
หลังจากนำหินไปคืนเรียบร้อย เหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆ ที่บ้าน ทั้งเรื่องไฟดับ เรื่องเสียง เรื่องฝัน ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ หายไปหมดเลย
จบลงด้วยดีนะครับ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวน่าดู
ใช่ค่ะ แม้แต่ตัวคุณเอกเองเนี่ย พอโตขึ้นมีโอกาสได้กลับไปที่วัดนั้นอีกหลายครั้งนะคะ เช่นใบทัศนศึกษากับโรงเรียน
ครับ
เขาก็ยังรู้สึกกลัวๆอยู่เลย ไม่กล้าเข้าไปในบริเวณที่เคยเจอหิน จะแบบเดินเล่นอยู่ข้างนอกนองแทน เพราะมันยังฝังใจอยู่มากๆ
อืม เข้าใจได้เลยครับ เป็นประสบการณ์ที่คงลืมยากจริง ๆ เรื่องนี้มันก็สะท้อนความเชื่อเรื่องของวัดของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ไม่ควรเอาติดไม้ติดมือกลับมา
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหิน ดิน ทราย หรืออะไรก็ตามแต่ เพราะเชื่อกันว่าอาจจะมีสิ่งไม่ดีตามมาหรือเป็นการลบหลู่
ครับ การกระทำของคุณเอกตอนเด็กๆ แม้จะไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่มันก็ไปจุดชนวนเหตุการณ์แปลกๆ ขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็กระทบทั้งครอบครัวเลย
จริงค่ะ แล้วลำดับเหตุการณ์มันก็ดู เอ่อต่อเนื่องตอบสนองกันดีเหลือเกินนะคะ ตั้งแต่รถดับ ไฟดับ เสียงทวง ความฝัน แล้วก็โอกาสเหมาะเจาะในการไปคืน พอคืนแล้วก็หาย
ครับ มันเป็นโครงสร้างเรื่องเล่าที่สมบูรณ์ในตัวเองมากๆ ทำให้เรื่องมันน่าเชื่อถือแล้วก็น่าขนลุกไปพร้อมกัน
ก็ยังทิ้งคำถามไว้นะคะว่า ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริง ๆ หรือเป็นแค่ชุดเหตุการณ์บังเอิญที่ถูกตีความผ่านความเชื่อ หรืออาจจะเป็นเรื่องทางจิตวิทยา จิตใต้สำนึก
ครับ ซึ่งเราก็คงฟันธงไม่ได้นะครับ เพราะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล แต่การได้ฟังได้ลองมองในหลาย ๆ มุม ก็ทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น
เป็นเรื่องที่ให้แง่คิดดีค่ะ ทั้งเรื่องความเคารพสถานที่ แล้วก็ผลจากการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจในตอนแรก
ครับผม เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องแบบไหน กดติดตามเราไว้แล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ